สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chicken Style นะครับ คลิปนี้มาอยู่กันในเกม Clash of Dots นะ ก่อนอื่นมาดูระบบการเล่นกันเลยดีกว่า ภาพนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะ ระบบการเล่นคือเขาจะให้หอคอยเรามานะ เป็นสีฟ้านะ ของเราเป็นสีฟ้า แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นอีกสีหนึ่งนะ ตอนนี้สู้กับตัวสีเขียวอยู่ ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวสีอะไร ต้องสะสมกองกำลังนะ กองกำลังก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ ถ้าโดนยึดหมดก็เป็นอันว่าแพ้นะทุกคน ก็ <laughs> มีโฆษณามาคั่นหน่อยนะ ถ้าเปิดเน็ตเล่น ถ้าปิดเน็ตก็จะไม่มีปัญหาอะไรละ โอเค มาลองแบบจริงจังกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ไอในเกมเขาพาเรียกว่าหอคอยก็เรียกตามเขาละกันนะ ระบบเกม บอกว่าหอคอยก็เอาประมาณนี้แหละ ประมาณว่าส่งกองกำลังจากหอคอยของเราเข้าไปยึด ยึดหอคอยของฝ่ายตรงข้ามนะ เออ ประมาณนี้นะ นั่นไงเขาส่งมาซะเยอะเลย โดนยึดไปซะละ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียเปรียบสุดๆแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวก็โดนส่ง <laughs> กองกำลังมายึดอีก ค่าพลังอ่าก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลานะ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเรา ว่าจะจัดการยังไงนะ เริ่มแรกก็จะได้มาเอ่อในเงื่อนไขเท่าๆกันนี่แหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการวางแผนกันยังไงนะ ตอนนี้ก็แพ้ไปรัวๆสองครั้งละ เกมนี้รู้สึกว่าจะเล่นกับ เอ ไอ นะ เล่นกับบอทนี่แหละ ไม่ได้เล่นกับผู้เล่นหรอก อ่า เงื่อนไขเท่ากันนะ โอเค ย้ายมาเตรียมสะสมกองกำลังดีกว่า อ่า สะสมกองกำลังไว้ก่อน ย้ายมารวมกันไว้ที่เดียว แล้วก็เล็งก่อนว่าจะจัดการอันไหนก่อนดี เออตัวนี้สามารถโจมตีได้นะทุกคน เออมันโจมตีได้ด้วย ยึดยึดตัวนี้ได้นี่ถือว่าเป็นผลดีสุดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเอ่อต้องรีบยึดตัวนี้น่าจะได้เปรียบกว่า อืมนั่นไง โดนยึดก่อนซะละ <laughs> เออมันมันยึดง่ายขึ้นนะทุกคน เราเอ่อทำลายกองกำลังมันไปเยอะแล้ว เราทำลายกองกำลังให้เขาอ่ะ เออ เสียโง่เลย รอบนี้ก็ไม่น่าจะไหวอีกเช่นเคยละ อ้าวไม่รอดแล้วล่ะ อ้าวไม่เข้ามาโจมตีอันนี้ว่ะ โอเค เดี๋ยวก็ส่งมาละ อืม พอจะรู้วิธีแล้วว่าต้องใช้วิธีไหน เราปล่อยรอให้เขาเคลื่อนไหวก่อนแล้วกันนะ ดูซิเขาจะมาทางไหน ไปทางนั้นเราก็ยึดตัวนี้ <laughs> ตัวนี้มันเหลือน้อย โอเค ยึดได้ละ ยึดกลับ อืม โดนโจมตีเสียกำลังไปค่อนข้างเยอะเลย เออ โอเค อันนี้ยึดได้แล้ว นั่นไง ที่เหลือก็แค่รอให้เพิ่มจำนวนนะทุกคน ก็เลือกได้ว่าเราจะย้ายกองกำลังไปไว้ที่ไหนนะ ตอนนี้ก็สะสมไว้ก่อนแล้วกัน อืม โดนยิงหมดเลย นั่นไงไม่รอดละ ถ้ายึด เอ่อ แกนกลางได้นี่น่าจะมีประโยชน์สุดๆเลยล่ะ แต่ว่าอีกฝ่ายนี้ผมว่าเขาคงรอให้เราอะ รอให้เรา เอ่อ นี่แหละโจมตีไอ้ตัวอยู่ตรงกลางนี่ให้ค่าพลังมันเหลือน้อยนะ ให้กำลังมันเหลือน้อยแล้วเขาค่อยมายึดต่อจากเราอีกทีนึง ผมว่าแบบนั้นมันง่ายกว่านะ เอาช่วงนี้ก็สะสมความกำลังไว้ก่อนแล้วกัน เกมนี้แปลกนะไม่มีดนตรีไม่มีอะไรเลย บิวอารมณ์คนเล่นเลย ก็จะเป็นเกม นั่งเล่นเงียบๆคนเดียวละ เกมฆ่าเวลาหน่อยนะ โอเค เราจะไปยึดตรงไหนก่อนดี จะวิ่งผ่านตัวนี้ก็ลำบากนะ เพราะว่าต้องโดนโจมตีแน่ๆละ ถ้าเข้าไปในเขตนั่นไงโดนละ อืม ขึ้นอยู่ว่าจะวางแผนจัดการยังไงละ โจมตีมั่วๆนี่เสียเปรียบเลย สามารถอัปเกรดได้นะทุกคน นี่อัปเกรดได้ อ่า อัปเกรดนี่สามารถเพิ่ม เอ่อ เพิ่มอะไรเขาเรียกอะไร <laughs> ความสามารถ เพิ่ม เพิ่มกำลังในการโจมตีได้นะ เห็นไหมตอนนี้เพิ่มไป ห้าสิบหกสิบ โอเค ยึดเลยแล้วกัน ยึดป้อมปราการ ที่ใช้โจมตี นั่นไงสวย ใครผ่านเข้ามาในเขตนี้โดนโจมตีแน่ๆ อัปเกรดเข้าไปอีก อื้อหือ โดนยึดคืนทันทีเลยทุกคน ไม่ไหวแล้วเราต้องรีบยึดคืนแล้วแบบนี้ อืม รีบยึดคืนเลย อื้อหือ โดนยึดคืนอีกแล้ว จะไหวไหมเนี่ย โดนยึดไปอีก อื้อหือ นั่นไง จะไหวไหมเนี่ย ย้ายมาหมดก็กลัวอันป้อมกลางโดนยึดแล้วเนี่ย โอเค ในขณะที่กองกำลังเขายังน้อยอีก อือหือ ว่าแล้ว ป้อมกลางโดนยึด เอาละไงทุกคน เอาละไง โอเค รีบ รีบยึด อะไรยึดได้ยึดให้หมด มา ที่เหลือก็แค่รอสะสมกองกำลัง โจมตีเลยแล้วกัน เปิดก่อนเลย น่าจะไหวนะ โอเค ตานี้น่าจะรอด ยึดไปเลยอันสุดท้าย อ่า ชนะมาจนได้ ชนะด้วยความยากลำบาก การเล่นก็จะประมาณนี้นะทุกคนมาดูระบบอื่นกันดีกว่า เกมนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ น่าจะเป็นแค่เครื่องผมหรือเปล่า หรือว่า หรือว่าเป็นหมดก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นแค่ที่เครื่องผมแหละ ภาพมันกระตุกหน่อยนะ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมี อ่า ระบบสั่น เฮ้ย มีเสียงนี่หว่า เปิดไม่ได้ทุกคน โอเคช่างมันแล้วกัน ต่อไปที่มีอยู่อีกอย่างเดียวก็คือระบบร้านค้านั่นเอง นี่ <laughs> ตึกนี่ไงที่เรียกว่า นี่ที่เขา เขาเรียกว่าตึกอะทุกคน แล้วก็นักสู้ในกองกำลังเราเนี่ย ตอนนี้จะใช้แบบตัวกลมๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวสามเหลี่ยมหรือตัวเป็นแฉกเป็นดาวอะไรจะมีความสามารถแบบไหนนะ แล้วก็สีนะ สีนี้สามารถเลือกได้นะ เราจะใส่สีตึกสีอะไรนี้ อันนี้ผมว่าคงไม่เกี่ยวกับความสามารถหรอกเนาะ เอาไหนๆก็มาขนาดนี้ละ ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูแล้วกัน โอเคซื้อไปเลย นักสู้ ร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยห้าสิบ ซื้อตัวนี้เลย จัดไป ตึกนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นแค่สกินหรือว่าเป็นจะช่วยเพิ่มความสามารถด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วไปลองดูกันเลยดีกว่า มันจะมีความสามารถใหม่อะไรไหม อืม อัปเกรดก่อน จะได้เพิ่มอย่างรวดเร็ว สกินเขาสวยอะเป็นรูปหัวใจด้วย อืม เริ่มเปิดก่อนเลย โอเค ยึดคืนทันที มันเร็วกว่าหรือเปล่านะ น่าจะเร็วกว่านะ สี่ ห้า ยึดไป ยึดไป ยึดไปให้หมด โอเค เรียบร้อย จะยึดอันไหนก่อนดี ยึดได้ละ สวยแบบนี้เข้าทางละ ชนะชิวๆครับรอบนี้ นั่นแหละสวยงาม โอเคนะครับ ระบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ด่านก็จะมี อ่า ใหม่ๆมาเรื่อยๆแหละ แล้วก็ เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้อง ก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แบบ ระดับคาดเดาไม่ออกแน่นอน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้า สวัสดีครับ